สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
โดดเดียวน่ะมันบ่ตายดอกพุ่นโดดตึกพุ่นมันจังตายให้มันตายแล้วหันน่ะนะซุ่มไหนว่าโดดเดียวโดดเดียวน่ะนะพุ่นสู้โดดตึกพุ่นสู้จังตายโดดเดียวมันบ่ตาย เออ อุ้ยผู้ใดก็บ่ตายดอก เป็นผู้หญิงเนี่ยต้องสวยต้องปังต้องเป๊ะต้องหยังอืมสิมาโอดอวนอัน โศกเศร้าเสียใจยังอยู่หันน่ะคำควรอีหยังคะหล่อน พุ่นน่ะเอาดีท็อกไปกินนี่มันหุ่นดีหุ่นสวยพุ่นน่ะกินนี่มันหุ่นดีมันจอยพุ่นน่ะไอ้ผู้ชายเขาอยากพุ่นน่ะดีท็อกตัวนี้เป็นดีท็อกคุณแม่แพรวพราวเองนะคะ แม่คือจอยแท้เออ เขาก็กินอยู่ได้ล่ะ กินปกติ อืมคือหุ่นดีแท้เคล็ดลับหุ่นสวยหุ่นดีหุ่นปังของแพรวพราวคือดีท็อกนี่กินตลอดคือกินก่อนนอน แบบใดบาตีคือปกติแล้วเป็นคนที่ถ่ายยากขี้ยากขี้ยากถ่ายยากแล้วมักจะลงพุงเป็นพุงหมาหน่อยแล้วก็แขนขามักจะออกแบบว่าบวม อ่า ตัวนี้คือเป็นวิธีที่แบบว่าลดหุ่นแบบวิธีที่ปลอดภัยแล้วก็ธรรมชาติที่สุดเลย ผู้ใดที่บ่เคยกินดีท็อกหรือว่าบ่เคยล้างลำไส้แนะนำว่า คุณควรที่จะล้างลำไส้ตั้งแต่เด็กจนโตตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเคยล้างลำไส้หรือเปล่า และมีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักไหมมีปัญหาในเรื่องของแบบว่ากินแล้ว กินอีหยังก็อ้วนแหมย่างกายร้านหมูกระทะซื่อๆก็อ้วน เออ ได้กินซื่อๆก็อ้วนแล้วนั่นคือแบบว่าร่างกายของเรามันเผาผลาญได้น้อยลง เมื่ออายุของเรามันอ่ามันหลายขึ้น ระบบเผาผลาญในร่างกายคือมันทำงานได้ ได้แบบไม่ไม่เต็มที่เหมือนเหมือนเดิม อ่าโอ้ยง่ายคือเถ่ามากละพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบว่าคนไหนที่เป็นริดสีดวงกรดไหลย้อนนะคะ ตัวนี้เป็นดีท็อกที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่าย สลายพุงลดหน้าท้องลดน้ำหนักได้ในตัว ไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะ ปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คนที่เป็นแบบว่าอ่ากรดไหลย้อนเสี่ยงมะเร็งลำไส้ อ่าพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่เป็นริดสีดวง เอาไปเพิ่นกินลองเบิงนะคะ ตัวนี้คือเป็นกล่องทดลอง สามร้อยห้าสิบ บาท ใครชมคลิปนี้อยู่อยากทดลองดู สามร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรีไปเลยแบบโอนนะคะ แบบอ่าเก็บปลายทางพยาเด็กเก็บปลายทางพิมพ์เลยว่า สนใจปลายทางพิมพ์พิมพ์มาได้เลยนะคะ ปลายทางจะบวกเพิ่ม เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วแต่บริษัทขนส่งและตัวแทน หรือจะทักเพจได้เลย หรือจะอ่ะพิมพ์สนใจรับ หนึ่งกล่อง สองกล่อง สามกล่อง และก็ลูกค้าประจำที่ทำอยู่ช่วยกันรีวิว ใครที่เป็นลูกค้าประจำสองกล่องใหญ่แถม หนึ่ง กล่องเล็กยังได้ค่ะ ยังได้จะหมดเขตภายในวันที่ สิบหก นี้นะคะสองกล่องใหญ่แถมหนึ่งกล่องเล็กสำหรับลูกค้าประจำแต่ใครที่ดูคลิปนี้ไม่เคยกินไม่เคยลองเอากล่องเล็กไปลองก่อนกล่องเดียวก็รู้เรื่อง สามร้อยห้าสิบ บาท ทานทุกวันก่อนนอน ต่อเนื่อง อย่างอย่างน้อยๆคือ สิบ วันต่อเนื่อง แต่ใครที่อยากลองห้าซองเอาไปลองก่อน ดีจังกลับมาซื้อบดีบดีบ่ต้องกลับมาซื้อนะคะ ตัวนี้การันตีโดยแพรวพราวเจ้าของแบรนด์แล้วก็คนที่กินกินจริงแล้วก็รีวิวจริงนะคะอ่ะใครสนใจพิมพ์สนใจมาได้เลยนะคะดีท็อกแพรวพราวนะคะ